ตอนที่สองผ่านไปแล้วพี่น้องสำหรับนางฟ้าลำแคนทางช่องวันสามสิบเอ็ดเบียร์พร้อมพงษ์จัดเต็ม เต็มพบพ้อกับปลาดาอีกแล้วพี่น้องในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เนาะตอนนี้ตะเวนจะตกดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวประดาจะแพนกล้องให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะนี่คือทางตะเวนตกเนาะพี่น้องตอนนี้ตะเวนกำลังจะตกดินหรือว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมาเม้าท์มอยหอยสังเนาะสำหรับในช่วงของเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ใน channel PRADA PAZAB ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ประดาด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากถ้าผู้ใดกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามในตอนนี้เนาะเพราะว่าประดาจะว่าเรื่องของละครดังช่องวันเนาะเป็นละครใหม่พึ่งฉายโบกิมือพี่น้องพึ่งลงจอไปพี่น้องพึ่งลงจอช่องวันสามสิบเอ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนาะที่ผ่านมานะจ๊ะมื้อนี้กะวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะพี่น้องสามตอนนะจ๊ะสามตอนแล้วเนาะตอนนี้เฮาได้เห็นเบียร์พร้อมพงษ์ตอนใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าอ่าแม่ครูเนาะที่เพิ่นแบบปั้นนักร้องหมอลำเนาะแล้วก็มีการเป่าแคนนำก็เลยเห็นเบียร์ในช็อตนั้นเพิ่นก็บอกอ่ะเดี๋ยวเป่าแคนให้ฟังในบักหินว่าซั่น <laughs> เบียร์พร้อมพงษ์ชื่อหินนะจ๊ะชื่อหินจ้าก็คือเบียร์ก็บอกว่าได้เลยก็เลยเป่าแคนเนาะตอนที่จบเมื่อวานนี่พี่น้องอ่าและมื้อนี้เนาะอย่าลืมนะทุกคนเด้อมื้อนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นตอนที่สนุกอีกเพราะว่าดาราเนาะนักแสดงทุกคนเล่นได้ดีแห้งพี่น้องสมบทบาทมากๆเลยเนาะคือสวมบทของนักแสดงแบบโอ้ยเบิ่งแล้วตื่นเต้นตั้งแต่ตอนแรกเนาะพี่น้องคือมวลซืนโฮเซลนั่นเองเนาะผู้ใดติดตามเนาะผู้ใดติดตามเบิ่งเรื่องนี้ก็ต้องรีบดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะพลาดนะจ๊ะเพราะว่าเป็นละครน้ำดีเลยทีเดียวสำหรับนางฟ้าลำแคนและก็มีเบียร์พร้อมพงษ์แสดงไว้นำรวมถึงดารานักแสดงเยอะแยะมากมายที่เราได้ชมกันโอ้ได้ยินเสียงบ่พี่น้องตอนนี้พระดาได้ยินเสียงเนาะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอยู่ให้หน้ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากหลายๆคนคงจะฟินกับบรรยากาศบ้านปลาด้านี่คือทุ่งนานะจ๊ะกว้างใหญ่และก็เป็นสตูดิโอเป็นห้องอัดรายการของปลาด้าด้วยเนาะ <laughs> มื้อนี้ค่ะมาเม้าท์มอยพี่น้องให้ฟังเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้ดูละครน้ำดีทางช่องวันสามสิบเอ็ดอ่าผู้ใดได้เบิ่งตั้งแต่ตอนแรกพี่น้องสำหรับนางฟ้าลำแคนวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา อ่ะถ้าม่วนพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ของประดาว่าม่วนจังใดแน่หรือว่าตื่นเต้นจังใดแน่หรือว่าผู้ใดอยากจะให้ประดาเม้าท์มอยละครเรื่องนี้ในแนวใดก็สามารถบอกได้คือกันเนาะสำหรับ channel นี้นะเปิดใจทุกคอมเมนต์จะเป็นคอมเมนต์ที่ดีๆเนาะของมานะอย่าเอาคอมเมนต์ที่บอกว่าภาพลบนะเพราะประดาเป็นคนที่ positive ไม่ negative สำหรับความคิดเนาะก็จะพยายามอ่านำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันและก็มาเม้าท์มอยเนาะคือมื้อนี้ก็เก็บภาพภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะนี่คือภาพบรรยากาศสวยๆจ้าเบิ่งจังได๋พี่น้องอู้สวัสดีสวัสดี สวัสดีธรรมชาติเนาะสวัสดีทุกคนที่กำลังชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งช่องของประดาด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมเนาะอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนที่แสดงเรื่องนางฟ้าลำแคนและก็ที่สำคัญอย่าลืมเนาะส่งกำลังใจให้กับเบียร์พร้อมพงษ์ด้วยเพราะว่าเขาต้องการกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ของเราทุกคนเนาะมื้อนี้ประดาก็เป็นสื่อกลางเนาะที่อยากจะผลักดันละครดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันทางช่องวันสามสิบเอ็ดบ่แม่นว่าเป็นนักข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดนะเขาบ่ได้จ้างประดานะแต่ประดาเม้าท์มอยให้ฟังเพราะว่าเป็นช่วงของเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ก็เลยมาเม้าท์มอยเบียร์พร้อมพงษ์ให้พี่น้องได้ฟังกันเอาเวลาเบิดเบิดเวลาแล้วพี่น้อง <laughs> ไล่ตาบอก เวลาหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าประดาจะเม้าท์มอยใครนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว